こんにちは皆さんนะครับ เบื้องต้นต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีภาษาญี่ปุ่นนะครับ พูดญี่ปุ่นได้ภายใน 24 ชั่วโมงสำหรับคนใหม่นะครับ ก็อย่าลืมนะฮะกด subscribe ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ซีรีส์นี้เนี่ยมีทั้งหมด 21 บทนะครับทุกคน อันนี้เราก็จะมาถึงบทที่ 3 แล้วนะครับ ก็คือไดซังคัมมาเดอิเตมัสนะฮะ เรื่องของบทที่ 3 เนี่ยสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้ลำดับแรกเลยในเรื่องของเฮียวจิริไคนะครับเฮียวจิคืออะไรเฮียวจิก็คือป้ายต่างๆ หรือว่าเครื่องหมายต่างๆ สัญลักษณ์ต่างๆ ที่อยู่ในโรงงานนะครับ เราก็จะมาทำความเข้าใจว่ามันมีความหมายว่าอะไรนะ ตามไปดูกันเลย อย่างแรก 実習生のクワンさんはนะครับ立ち入り禁止นะครับ区域内に入ってしまいましたข้อสำคัญนะครับ ควานซังเนี่ย เขาเป็นจิชูเซใช่ไหมครับทุกคนจิชูเซก็คือพนักงานฝึกงานหรือพนักงานฝึกหัดนะตาจิริคิงชิเนี่ยคือดันเข้าไปในพื้นที่เนาะดันเข้าไปในพื้นที่ มันจะมีรูปเตะชิไมมัสตะก็คือรูปที่แบบดันทำไปเลยเถิดดันทำไปแล้วเนี่ยจะตกลงท้ายด้วยเตะชิไมมัสตะนะครับทีนี้เนี่ยโซโคนิ ชิโดยิงโนทานากะซังการะนะครับโทริคาคาริมัสตะนะฮะ โทริคาคาริมัสตะอันนี้เป็น verb นะครับทุกคนเป็น verb จะมีความหมายว่าเดินผ่านพอดีเดินผ่านเช่นแบบเดินผ่านหน้าฉันไปอย่างเงี้ยคือโทริมัสตะหรือโทริคาคาริมัสตะเงี้ยก็ได้นะฮะทีนี้ทางทานากะซังเองเขาก็อาจจะตกกระใจนะว่าพื้นที่ห้ามเข้าเนี่ยควอนซังเขาจะไปได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูเลยนะ ตัวป้ายเนี่ยมันจะมีเป็นตัวคันจิเนาะอ่านว่าตาจิอิริคิงชินะทุกคน ขึ้นชื่อว่าคิงชิเนี่ยจะมีความหมายว่าห้ามนะครับคือมีความหมายว่าห้ามทุกๆอย่างแต่เราจะเห็นป้ายเนี้ยค่อนข้างบ่อยนะครับตาจิริคิงชินะ แล้วก็ เวลาเราเห็นปุ๊บเนี่ยมันจะมีสีที่ใช้ในการบ่งบอกถ้าอันตรายมากก็จะเป็นสีแดงนะครับถ้าให้ระวังอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสีเหลืองนะครับโอเคก่อนอื่นเรามาดู ไวยากรณ์กันก่อนเนาะ ควรซังโซโกะนะครับตาจิริคิงชิเตะไคเตอารุดาโรนะฮะ เตะไคเตรุอันนี้จะเป็นรูปย่อนะครับทุกคนรูปย่อเนาะของคำว่าโตะไคเตอารุนะโตะไคเตอารุ เดี๋ยวพิมพ์ให้ทุกคนก่อนเนาะจะได้เห็นว่ามันมาจากโต๊ะไคเตะ อาริมัสจะมีความหมายว่าเขียนไว้นะทุกคนก็จะต้องมีคำช่วยโต๊ะนะครับบวกกับ verb แล้วก็บวกคำว่า อาริมัสverb นะผันเป็นรูปเตะ ผันเป็นรูปเตะแล้วก็ตามด้วยอาริมัสหรืออารุอย่างนี้นะฮะจะมีความหมายว่าเขียนไว้ว่ายังไงเขียนไว้ว่ายังไงในนี้มันก็เขียนว่าตาริคิงชิโตะไคเตริมัสก็คือแบบเขียนไว้ว่าห้ามเข้าเนาะใครงงไวยากรณ์อะไรตรงนี้นะครับก็ไปดูที่ลิงก์ใต้ล่างของวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ใครดูผ่าน TikTok เนี่ยให้มาดูที่บ้านแดงหรือว่าใครดูผ่านบ้านฟ้าก็มาดูที่บ้านแดงนะใครยังไม่ได้ add ตัวLINE Official นะครับก็ add ไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีข้อมูลข่าวสารอะไรเนี่ยแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับทุกคนก็ไปที่ด้านล่างแล้วก็ add LINE Official ได้เลยนะฮะ ทีนี้ เขาก็พูดว่า ให้จัตตะดาเมโยให้จัตตะคือเธอเข้ามาเนี่ยนะให้จัตตะเนี่ย ดาเมะเราเรียนไปแล้วเมื่อบทที่2เนาะคำว่าดาเมะนะฮะดาเมะคือแบบไม่ได้ไม่ได้นะดาเมะบางทีคนญี่ปุ่นน่ะเขาจะเน้นนะครับเวลาเขียนเนี่ยเขาก็ใช้ตัวคาตาคานะในการเขียนนะทุกคนคำว่าดาเมะอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ เปิดไปมั่วเลยเรา นะซึมิเซ็งโคเรการะคิโอสเกมัสโคเรการะก็คือจากนี้ไปจะอะไรก็ตามนะคิโอสเกมัสเวลาเราทำอะไรผิดนะทุกคนเวลาทำผิดหรือเราไม่ทราบเนี่ยให้เราพูดคำนี้ปิดท้ายเสมออันนี้สอนขายของ สอนขายของเอาตัวรอดโคเรการะคิโอสเกมัสพูดติดปากไว้ก่อนโคเรการะคิโอสเกมัสโคเรการะคิโอสเกมัสทุกคนลองพูดตามนะครับโคเรการะคิโอสเกมัสนะ ให้แบบติดปากเราไว้อย่างนี้เลยทุกคนเดี๋ยวเรา มาฟังนะครับโอเคบทที่3แล้วเนาะ
クオンさん、そこ、立ち入り禁止って書いてあるだろう。
立ち入り禁止？何ですか？
入っちゃダメってことだよ。
すみません。これから気をつけます。
เขาบอกควอนซังโซโกตาจิริคิงชิเตไคเตรุดาโร ตาจิริคิงชิ ควอนซังเขาก็งงเนาะนั่นเดสกะคืออะไรล่ะ ให้จะดาเมเตโกโตไดโย คำว่าโคโตไดโยเนี่ยมันจะบอกว่าก็มันมีความหมายว่าไม่ได้ไงดาเมดะโตยูโกโตอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นรูปย่อของมันนะทุกคนเพิ่มไปก็เป็น ดาเมดะนะครับย่อมาจาก โตยูโกโตนะฮะ ダメだということนะฮะให้จะダメってことだよダメだということすいませんこれから気をつけますทุกคนก็เน้นพูดไปอย่างนี้ได้เลยอ่านนิกายเมะเนะคีเตกุดาไซฟังรอบสองนะครับ
クオンさん、そこ、立ち入り禁止って書いてあるだろう。
立ち入り禁止？何ですか？
入っちゃダメってことだよ。
すみません。これから気をつけます。
พอเขาได้ยินเราพูดว่าโคเรคาราคิโอสเกมัสนะคนญี่ปุ่นเขาจะหยุดทันทีเลยทุกคนนะทุกคน จดไปใช้หรือจำไปพูดนะครับจดไปใช้แล้วก็จำไปพูดโอเค อ่ะเรามาตอนที่2นะตอนที่2เขาบอกจิชูเซโนคอนซังวะนะครับชิโดอิงโนทานากะซังから現場の中を案内してもらいました現場の中นะครับ現場の中เนี่ยก็คือด้านในของ work site 案内してもらったรูปชิเตะโมราอุเนี่ยหมายถึงว่าเราได้รับจากใครนะทุกคนไม่ลืมนะเป็นไวยากรณ์ตัวหนึ่งใครไม่รู้เรื่องนะครับไปดูวิดีโอที่เซนเซทำไว้หรือว่าเดี๋ยวเซนเซจะทิ้งลิงก์ไว้ให้สำหรับ ตัวไวยากรณ์ชิเตะโมราอุเนาะสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องโดยตรงนะครับอ่ะมาอยู่ในที่2นะทีนี้นี่เลยเป็นพื้นที่แบบดูอันตรายอันตรายนะเพราะมีสีเหลืองคาดดำแล้วก็มีกลวยสีแดงสีแดงบ่งบอกถึงอันตรายสีเหลืองบ่งบอกถึงต้องระวังนะครับ อันนี้ เขาบอกทานากะซังโคเรวะนันเดสกะนะครับทานากะนี่มันคืออะไรอะครับโคเรวะไคโคบุจุอิ ไคโคบุจุอิเตะไคเตะรุดะเกโดไคโคบุจุอิทุกคนพูดพร้อมกันนะ ไคโคบุจุกิไคโคบุจุกิพูดง่ายๆคือหลุมขนาดยักษ์ให้ระวังหลุมนะฮะไคโคก็คือแบบปากขนาดใหญ่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยฮะไคโคบุจูอิ นะ อานา กาอารุการะคิโอสเกเตะอิมิไดโยนะฮะโตยูอิมิก็จะมีแปลว่าเป็นความหมายดังนั้นนะครับโตยูอิมิทุกคนโตยูอิมิอันนี้เซนเซสอนแบบภาษาญี่ปุ่นมาตรฐานไปด้วยนะทุกคนมันจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุกคนจะได้พอเห็นภาพเนาะบางทีมันย่อมากแล้วงง คิโอสเกรุนะครับคิโอสเกรุโตยูอิมิอานาการุกระเนื่องจากแบบมีหลุมคำว่าอานากาอารุเนี่ยหมายถึงหลุมเล็กๆอย่างนี้เลยเนี่ยหลุมเล็กๆไปจนถึงหลุมใหญ่ๆก็ได้ อันนี้จริงๆเขาน่าจะเขียนคำว่าโอกิอานากาอารุการะเนาะแต่ว่ามันพูดในสถานะแบบอยู่หน้าเกงบะครับมันก็จะไอ้นี่นะ อ่ะわかりますかわかりました気をつけますทุกคนเน้นเลยนะ เวลาเราได้รับการชิโดแล้วนะ ได้รับการชี้แจงหรือชิโดเนี่ย ให้เราพูดคำว่าわかりました気をつけますเข้าใจแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวจะระมัดระวัง เขาจะหยุดพูดทันที เซนเซเข้าใจแบบบางคนไปฝึกงานน่ะ พูดซ้ำแซะอยู่นั่นแหละนะฮะ บางทีคุณต้องไปถามล่ามรู้ป่ะ เพราะล่ามเนี่ยเขาจะรู้นิสัยคนญี่ปุ่นเป็นอย่างดี ไม่ใช่แค่นิสัยอะรู้ไปถึงสันดอนเลยอะนะฮะ ไปถามล่ามเลยไม่ต้องเกรงใจนะคะ เพราะบางทีเนี่ยเขาจะมีเทคนิคในเรื่องของการพูดนะ หรือถามหัวหน้างานเราก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะ
田中さん、これは何ですか？
これは開口部注意って書いてあるんだよ。
開口？
開口部注意。穴があるから気をつけろって意味だよ。
穴ですね。わかりました。気をつけます。
เห็นไหมทุกคนฟังออกไหมครับคิคิโตริมัสกานะครับ <coughs> อ่านพร้อมเซนเซนะ ทุกคนเซนเซกาโตรินี้นะ読んでください。田中さん、これは何ですか？これは開口部注意って書いてあるんだ。書いてあるんだよ。開口部注意。穴があるから気をつけろって意味だよ。穴ですね。わかりました。気をつけます。นะ อ่ะเรามาลองใครไม่พูดอ่ะจะบอกเลยว่าก็จะพูดไม่ได้นะทุกคนใครไม่พูดก็จะพูดไม่ได้นะเราต้องฝึกพูดนะครับ นะเหมือนท่องมนต์เนี่ยแหละอ่ะ
は何ですか？
ฟังต่อ
これは開口部注意って書いてあるんだよ。
開口？
開口部注意。穴があるから気をつけろって意味だよ。
穴ですね。わかりました。気をつけます。
โอเคเยี่ยมยอด ผ่านตอนที่2นะครับข้อสำคัญอันนี้เนาะคือเขาเรียกว่าไคโคบุจูอิทุกคนลองจำไปพูดนะไคโคบุ จูอิคำว่าจูอิแปลว่าระวังนะครับจูอินะหรือว่าจูอิซุรุ จูอิซุรุ ระวังอะไรอย่างเช่นระวังรถก็คือคุรุมานินะฮะจูอิชิเตะ อย่างเงี้ยระวังเครื่องจักร คิไคนิ จูอิชิเตะ อ้าวเดี๋ยวผิดจูอิชิเตะ อย่างนี้นะครับ ได้เลยถัดมา 2-2เนาะ現場にはいろいろ表示があるからねいろいろก็คือมากมายหลายสถานนะทุกคนいろいろแปลว่ามากนะครับ มากจริงๆมันไม่ได้แปลว่ามากมันแปลว่าหลากหลายเซนเซบอกผิดนะแปลว่าหลากหลายรูปแบบก็คือหลายประเภทหลายอย่างอะไรเงี้ยเฮียวจิกะราบุเฮียวจิกะรุก็คือพวกป้ายต่างๆพวก label ต่างๆเนี่ยเขาจะเรียกว่าจูอีทีนี้อย่างโคเรว่าเซริเซตงนะครับ เซริเซตงเนี่ยจะมีความหมายว่าเข้าที่เข้าทางเนี่ยเวลาการแปลของล่ามอะครับล่ามที่เก่งนะเขาก็จะสามารถแปล ทั้งความหมายแล้วก็แปลเสียงเนี่ยให้เข้ากับ ความหมายอย่างเงี้ยเซริเซตงบางคนก็เข้าใจนะแต่บางทีเขาจะแปลไม่ถูกนะทุกคนน้องๆคนไหนที่แบบมาเรียนตรงนี้นะครับหรือว่ากำลังอยู่ในตำแหน่ง Japanese Speaking อย่างเงี้ย ก็ฝึกก็ได้นะครับเซริเซตงเนี่ยเซริก็คือเป็นการจัดให้เข้าระเบียบเซตงก็คือเข้าคู่ภาษาไทยจริงๆมันก็ตรงกับคำว่าเข้าที่เข้าทางแหละ นะฮะ แล้วก็ ถัดมา現場はいつもきれいに片付けてねนะครับ現場はいつもきれいに片付けるきれいに片付けるเนี่ยก็จะมีความหมายว่าจัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรเงี้ยนะすみませんもう一度お願いしますนะครับ整理整頓片にきれいに片付けるってことนะわかりましたありがとうございますนะครับก็ไม่มีอะไรมาก keyword สำคัญของ ตอนนี้นะครับก็คือคำว่าเซริเซตงนะกับอิซึโมคิเรนิคาตาสเกรุ นะบางทีบอกโอ้ย ผมเนี่ยเดี๋ยวจะจัดแบบ หน้างานให้มันดีเลยจ้าเก่งเบาอิซึโมคิเรนิคาตาสเกมัสอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเรามาลองฟังกันนะครับ
現場にはいろいろな表示があるからね。これ、見て。
はい。
これは整理整頓。現場はいつもきれいに片付けてね。
すみません。もう一度お願いします。
整理整頓。きれいに片付けるってこと。
わかりました。ありがとうございます。
ทุกคนอ่านพร้อมเซนเซนะครับ1 2 3นะ現場にはいろいろな表示があるからねนะครับこれ見てはいこれは整理整頓現場はいつもきれいに片付けてねすみませんもう一度お願いします整理整頓きれいに片付けるってことนะ คำว่าことให้มีเสียงแบบกระแทกขึ้นนิดนึงนะครับわかりましたありがとうございますอย่างเงี้ยนะครับเรามาฟังอีกรอบหนึ่งนะ
場にはいろいろな表示があるからね。これ見て。
はい。
これは整理整頓。現場はいつもきれいに片付けてね。
すみません。もう一度お願いします。
整理整頓。きれいに片付けるってこと。
わかりました。ありがとうございます。
โอเค ได้แล้วนะครับ โอเคนะ สรุปวันนี้เราก็ได้คำสำคัญคือมีคำว่าเซริเซตงอิซึโมคิเรนิคาตาสเกรุนะครับ แล้วก็ไคโคบุจูอิ อ่ะ เดี๋ยวถัดมานะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันตัวโคโตบะนะครับ เรามาถึงโคโตบะ section แล้วนะครับ ของบทที่ 3 เนาะ วันนี้คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องนะครับ ทุกคนก็จะเป็นเรื่องของไซริวชิคากุกับโลโดเคยากุนะครับไซริวชิคากุ อย่างแรกเลยเรามาคำว่าคำแรกนะครับ คือคำว่าคังหลีดังไต คังหลีดังไตคำว่าคังหลิเนี่ยจะมีความหมายคืออย่างทุกคนเคยได้ยินคำว่าคังหลิชุคังหลิชิมัส อันนั้นจะเป็นคังหลิอีกแบบหนึ่งนะครับ จะเป็นคังหลิอีกแบบหนึ่งที่จะมีความหมายว่า แป๊บหนึ่งนะครับ คังหลิสุรุ แปลว่า control หรือควบคุมเนาะ control หรือควบคุม เดี๋ยวเซขอขยาย นะ อันนี้ก็จะแปลว่า control หรือควบคุมเนาะ แต่ทีนี้อย่างคังหลีนี้เนี่ยโคลาคันจินะครับ คังหลีเนี้ยเอาไว้ใช้กับพวกองค์กรต่างๆ ที่ทำหน้าที่ดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คังหลีดังไตก็จะหมายถึงว่าองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะ องค์กรกำกับดูแลเนี่ย ดังไตก็จะแปลว่ากลุ่มบุคคลประมาณนี้นะครับ ซินเซยกตัวอย่างอย่างเช่น กิจุเซว่านะครับ คังหลีดังไตนิโยเตะサポートされますนะครับ เดี๋ยวเขียนให้ดูนะ จิชูเซว่านะครับ คังหลีดังไตนิโยเตะนะไวยากรณ์ N2 นะครับ คังหลีดังไตนิโยเตะ มันยังเป็นคังหลีนี้นะ คังหลีดังไตนิโยเตะนะ サポートนะ されますใช้รูป passive voice นะครับ เพราะว่ามันใช้นิโยเตะก็คือหมายถึงว่า พวกน้องๆที่เป็นนักฝึกงานอะไรอย่างเงี้ยได้รับการสนับสนุนจากองค์กรที่ดูแลประมาณนี้นะครับ คำที่สองคำว่า กิจุสึอิเต็งนะครับกิจุสึอิเต็ง เราก็ แป๊บหนึ่งนะ กิจุสึอิเต็งก็แปลว่าการถ่ายทอดทางเทคนิคคำว่ากิจุสึเนี่ยก็มีคำมีตรงก็คือคำว่ากิจุสึชะนะครับกิจุสึชะ กิจุสึชะก็จะแปลว่านักเทคนิคหรือว่าวิศวกรก็ได้นะฮะ กิจุสึ ชะ อ่ะอย่างคำนี้นะกิจุสึชะกิจุสึอิเต็งก็คือแบบการถ่ายทอดทางเทคนิคนะการถ่ายทอดทางเทคนิคอย่างเช่น ไทยเนี่ยได้รับการถ่ายทอดทางเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นนะครับก็คืออ่ะไทยวะนะครับนิฮนนิ โยเตะนะครับนิฮนนิโยเตะนะครับ กิจุสึอิเต็ง โอโอโคนาวาเรเต อิมัสนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ก็ได้ ไอตัวนี้มันพิมพ์ยากอยู่ทุกคนนะทุกคนเห็นชัดอยู่เนาะ ถัดมานะครับ กิโนจิชู คิคังนะกิโนจิชูคิคังคิคังนี่จะหมายถึง period หรือว่าระยะเวลานะครับก็คนที่แบบจะไป เรื่องของจิชูเซนะครับทุกคนก็ส่วนใหญ่ก็ประมาณ2ปีบางทีก็ประมาณ3ปีนะรายละเอียดเนี่ยถ้าแบบใคร สนใจด้านนี้นะครับก็ไปดูข้อมูลตามลิงก์ด้านล่างนะหรือไปดูข้อมูลทางเว็บไซต์ของสถานีภาษาญี่ปุ่นได้เลยเราก็จะมีบอกไว้ให้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ แบบรายละเอียดมันเป็นยังไงบ้างอยากจะทราบอะไรเงี้ยนะครับถัดมาอีกอันนึงคือคำว่าโชกุชุโชกุชุก็คือประเภทอาชีพนะครับในเรื่องของจิชูเซเนี่ยเราจะมีอยู่8อุตสาหกรรมนะครับอย่างอันเนี้ยที่เราเรียนอยู่เนี่ยก็คือเป็นส่วนของเคงซิสึโชกุชุนะครับเคงซิสึคังเลง เคงซิสึคังเคโชกุชุนะก็เกี่ยวกับทางด้านสายก่อสร้างก็จะมีสายอาหารสายประมง สายป่าไม้นะสายป่าไม้สายเกษตรนะครับแล้วก็สายอุตสาหกรรมอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้คำอีกอันนึงคำว่าไซริวชิคากุไซริวเนี่ยจะแปลว่าพำนักนะทุกคนชิคากุเนี่ยก็จะหมายถึงว่าสิทธิ์ในการพำนักคุณสมบัติในการพำนักเนี่ยก็จะต้องมีนะครับก็จะต้องมี เดี๋ยว เซยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่าง เดี๋ยวแปลรูปประโยคเนาะ ไซริวชิคาคุเนาะอย่างเช่น จิ ชูเซโนะนะครับไซริว ชิคาคุ ว่าณสถานพำนักของ เขาเรียกอะไรล่ะ ของผู้ฝึกงานนะครับ ชูโกโอ โมเตมัสกะ นะครับอันนี้ก็อาจจะมีคนถามเราเกี่ยวกับสิทธิ์อย่างนี้ก็ได้เนาะแบบไซริวชิคาคุโมเตมัสกะมันก็จะเหมือนมีไซริวคาร์โดนะทุกคนเนี่ยอย่างเช่นข้อ7เนี่ยไซริวคาร์โดก็เป็นการ์ดเนี่ยแหละครับแล้วก็เวลาเขามาตรวจทางเจ้าหน้าที่มาตรวจอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เราต้องโชว์ให้ดูนะบางทีก็พร้อมกับหนังสือเดินทางนะครับ ไซริวชิคาคุก็บ่งบอกว่าเราสังกัดที่ไหนพำนักที่ไหนนะฮะคนที่จะมาตรวจเราส่วนใหญ่นี่ก็คือตม.เรียกสั้นๆว่านิวคังนะครับนิวคังเนาะนิวคังเขาก็จะตรวจไซริวชิคาคุเนี่ยนะครับก็เช็คนะครับถัดมาไซริวคิคังระยะเวลาพำนักก็ไม่มีอะไรมากก็อยู่ประมาณสัก2ปี3ปีตามแต่ระยะเวลานะครับโคโยเคคาคุ10นะครับโคโยเคคาคุแปลว่าสัญญาจ้างงาน ทีเนี้ยก่อนที่น้องๆที่จะไปเนาะคือบางทีก็ต้องแบบตรวจในเรื่องของสัญญาจ้างงานทำความเข้าใจให้เรียบร้อยนะครับผลประโยชน์ที่เราจะได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือ ถ้าแบบว่า อย่างของสถานีภาษาญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเราก็จะมีแบบการดูแลไว้อยู่แล้วนะครับ ถัดมา คิวโยเมไซนะครับคิวโยเมไซนี่ก็จะมีความหมายว่าสลิปเงินเดือนนะทุกคนก็ไม่มีอะไรมากคิวโยก็คือแบบ อัตราผลตอบแทนเอ้ยไม่ใช่อัตราผลตอบแทนเขาเรียกว่า ผลประโยชน์ที่เราจะได้นะครับเมไซก็จะมีความหมายว่ารายละเอียดเนาะรายละเอียดที่ต้องแจงเลยว่าแบบมีค่าอะไรให้บ้างนะครับหักอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยนะแล้วก็ถัดมาคำว่าคิวเรียวคิวเรียวนะคิวเรียวก็คือเงินเดือนเนาะใครก็อยากได้ยินเงินเดือนเยอะก็ใครที่ไปมาปุ๊บเนี่ยเซนเจแนะนำว่าต้องสอบให้ผ่านอย่างน้อย กลับก่อนกลับประเทศนะครับก่อนเรากลับประเทศมานะ ประมาณ N2 นะครับประมาณ N2 ก็จะสามารถทำงานที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นได้นะฮะแล้วก็จะทำงานรูปแบบไหนก็ได้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยมีความรู้ที่เป็นเซมมงจิชิกิก็คือเป็นความรู้เฉพาะทางแล้วใช่ไหมครับบวกความรู้ที่เป็น soft skill ก็คือความรู้ภาษาญี่ปุ่นด้านภาษาเนี่ย hard skill กับ soft skill ปะกันนะ match กันเนี่ยก็จะทำให้ ทุกคนเจริญก้าวหน้าได้บางทีเก่งแค่ hard skill อย่างเดียวก็ไม่ work หรือ soft skill อย่างเดียวก็ไม่ work นะครับถัดมาคำว่าซังเกียวเตะอเตะซังเกียวเตะเตะก็คือการทำงานล่วงเวลาหรือว่า OT นั่นเองนะบางทีเราก็ถามว่า この作業この仕事は残業ありますかนะฮะこの仕事は残業ありますかก็จะมีความหมายว่า เอ้ยงานเนี้ย นะฮะ งานเนี้ยมี OT ไหมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเซนเซตัวอย่างนะ โคโนะนะฮะ ชิโกโตะ งานนี้ฮะ ชิโกโตะนี้วะ โคโนะชิโกโตะนี้นะฮะ ซังโยวะนะครับ อาริมัสกา เน้นไปเลยนะฮะ ตั้งเป็นหัวข้อเลยใช้วะ โคโนะชิโกโตะนี้ซังเกียวะอาริมัสกา นะครับ มีค่าล่วงเวลาเปล่านะครับ โลโดจิกัง เวลาทำงานนะ เราก็ถามไปเลยว่า นั่นจิการะนั่นจิมาเดะ โลโดจิกังเดสกะ นะ ถามให้ชัดเจนไปเลยนะครับ อ่ะ นะฮะ นันจิคาระ นะฮะ นันจิมาเดะ โน โลโดจิกังวะ นั่นเดสกะ นะ มีอะไรบ้างนะครับ นั่นเดสกะ หรือว่าคาคาริมัสกะ อย่างนี้ก็ได้ อ่ะ คาคาริมัสกะ อ่ะ ใครอยากเรียนเรื่องการบอกเวลานะ ก็เดี๋ยวเซนเซจะปะลิงก์อื่นไว้ให้นะครับ ก็ไปดูทุกคนจะได้แม่นๆเนาะว่า ตอนเช้า ตอนบ่าย ตอนเย็นเนี่ยเขาพูดว่าไงกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามา ฝึกฟังนะครับ ใครวะเนาะ อ่ะ 3 นะครับ ฟังเลย
管理団体、技術移転、技能実習機関、職種、在留資格、パスポート、在留カード、入管、在留期間、雇用契約、給与明細、給料、残業手当、労働時間。
อ่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกนะ เรียนเสียงนะครับ ทุกคนเรียนเสียงนะ ตามที่เขาพูดนะครับ ไปพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มนะ
管理団体、
คังดิดังไต
技術移転、
กิจุสีเต็ง
技能実習機関、
กิโนชิชูคิคัง
職種、
職種
在留資格、
在留資格
パスポート、
パスポート
在留カード、
在留カード
入管、
入管
在留期間、
在留期間
雇用契約、
雇用契約
給与明細、
給与明細
給料、
給料
残業手当、
残業手当
労働時間。
労働時間จบแล้วนะครับ สำหรับบทที่ 3 นะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ รายละเอียดก็これで終わりますนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe นะครับ ชอบกดไลค์ใช้กดแชร์ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันบทที่ 4 นะครับ มีคำถามอะไรเนี่ยทุกคนสามารถ สอบถามมาตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ ก็จะมีทางเป็นเว็บไซต์นะครับ แล้วก็เป็น Line Official นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน ในบทถัดไปโชคดีทุกคน